เรื่องของความเข้าขากลยุทธ์แนวหน้า และก็การรวมตัวของผู้เล่นระดับโลก คือนิยามของทีมในสัปดาห์แรก ในฐานะแชมป์เก่าของปีที่แล้วนะครับบริททานี อเบอร์คอมบี้ ย่อมรู้ดีกว่าใครๆนะครับ ถึงความท้าทายในการรักษาตำแหน่งผู้นำบนกระดานคะแนนของลีก Athletes Unlimited หรือ AU Pro Volleyball ในการดราฟต์สัปดาห์แรกนั้น เธอได้สิทธิ์เลือกผู้เล่นลำดับที่ 4 แล้วก็ที่ 5 แล้วก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความเข้าขาที่มีอยู่แล้ว คือหลักการคัดเลือกเพื่อนๆร่วมทีมของเธอ ผู้เล่นคนแรกนะครับที่เธอเลือกก็คืออาริซา เกรย์นักกีฬาจอมเก๋าจากทีมชาติแคนาดา ตามมาติดๆด้วยมอลลี่ แมคเคจผู้เล่นบอลเร็วนะครับหรือ Middle Blocker การที่เธอเลือกเกรย์ก่อนนั้นเป็นผลมาจากช่วงเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาล โดยอเบอร์ครอมบี้ได้ลงซ้อมร่วมกับเกรย์พร้อมกับผู้เล่นหน้าคุ้นเคยอย่างแคล เชลซีซึ่งก็คือหัวเสาทีมชาติสหรัฐอเมริกา แล้วก็จัสติน วอง อารันเตส ซึ่งก็คือตัวรับอิสระอเบอร์ครอมบี้ได้พูด อธิบายไว้อย่างน่าฟังนะครับว่า ฉันคิดว่าพวกเธอเล่นเข้ากันได้ดีมาก ดังนั้นฉันจึงดราฟทั้งสองคนนี้เข้าทีมในสัปดาห์แรก พวกเธอเคยรับบอลแรกด้วยกัน และจัดการเรื่องของการสื่อสารระหว่างกันได้แล้ว รวมถึงจัสตินด้วย ทั้ง 3 คนเคยเล่นด้วยกัน ฉันจึงตื่นเต้นที่พวกเธอมีจังหวะที่เข้ากันได้อยู่แล้ว ความรู้สึกถึงจังหวะความเข้าขากันนี้ คือสิ่งที่เธอนะครับ ใช้มาตั้งแต่ช่วงที่คว้าแชมป์ปีที่แล้ว โดยแมคเคจแล้วก็มือเซตอย่างซิดดี้ฮิลลี่เป็น 2 ใน 5 ผู้เล่นที่ปรากฏตัวในทีมของอเบอร์คอมบี้หลายครั้ง เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเธอก็ยึดแนวทางเดิมอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้อเบอร์คอมบี้ได้กล่าวยกย่องมอลลี่ว่าเป็นนักสู้ตัวจริง เธอมีความมุ่งมั่นและก็ต้องการชัยชนะเสมอ เธอมีสมาธิและเป็นผู้เล่นบอลเร็วที่ยอดเยี่ยม มีทักษะในการโจมตีที่หลากหลายมาก แล้วก็ส่วนซิดนีย์ฮิลลี่นะครับอเบอร์คอมบี้เองก็ได้พูดยกย่องเธอเช่นกันว่าซิดนีย์นั้นมีความมั่นคงสุดๆเลย เธอเชื่อถือได้มากเล่นเข้าขาด้วยกันกับเธอได้ดี โดยเฉพาะในจังหวะการหลอกเซตมาด้านหลัง และเธอนั้นตื่นเต้นที่จะได้เล่นด้วยกันมาก แม้ว่าอเบอร์คอมบี้จะรู้ว่าในการแข่งขัน AU นี้ ความคุ้นเคยสามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล แต่เธอก็ยังมั่นใจว่าผู้เล่นทุกคนในกลุ่มดาวดังปีนี้สามารถช่วยกันคว้าคะแนนสำคัญมาได้เช่นกัน สิ่งหนึ่งที่อเบอร์คอมบี้ได้เน้นย้ำก็คือว่าพรสวรรค์ของผู้เล่นที่นี่ช่างเหลือเชื่อเหลือเกิน เธอบอกว่าฉันเคารพผู้เล่นทุกคนที่นี่มาก ไม่มีทีมไหนอ่อน ไม่มีผู้เล่นคนไหนไม่เก่ง จะไม่มีการแข่งขันที่ง่ายเลย ทุกอย่างจะต้องเป็นการต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนอย่างหนัก แชมป์เก่านะครับก็คืออเบอร์คอมบี้นี่ได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมนะครับว่าความเป็นเลิศของบัญชีรายชื่อปีนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผลงานในสนามเท่านั้น ทางด้านแผนการเล่นนั้นนะครับในทีมของอเบอร์คอมบี้เนี่ย เน้นเกมรับที่หน้าเน็ตเป็นพิเศษเลย โดย draft ทั้งแมคเคจและก็เอมิลี่เทเตอร์มาเป็น เสาหลักในตำแหน่งบอลเร็วของเธอ แมคเคจเป็น เจ้าของรางวัล AU Blocker of the Year 2 ปีซ้อนทำลายสถิติบอลบล็อกเดียวสูงสุดในฤดูกาลเดียวเมื่อปีที่แล้วนี้ ด้วยการบล็อกถึง 40 ครั้ง แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ลีกนะครับที่ทำสถิติบล็อกเดียวในอาชีพถึง 100 ครั้งอเบอร์คอมบี้ก็ยังได้กล่าวชื่นชมแมคเคจไว้นะครับว่า เธอเป็นตัวบล็อกที่ยอดเยี่ยมมากเลย มีอิทธิพลในสนามมากๆ แล้วก็ตัวเธอเองนะครับก็คืออเบอร์คอมบี้เนี่ยไม่อยากที่จะต้องเผชิญหน้ากับเธอในฐานะคู่แข่ง พูดแล้วเธอก็หัวเราะออกมานะครับ ในส่วนของอิมิลี่เทเตอร์นั้นก็พิสูจน์แล้วว่าแข็งแกร่งไม่แพ้กัน โดยติดอันดับ 2 ในสถิติบล็อกเดียว ตลอดกาลของลีก AU ด้วยจำนวน 36 ครั้งในฤดูกาล 2024 การมีผู้เล่นทั้งสองคนนี้นะครับอยู่ใน line-up ทำให้อเบอร์ครอมบี้สร้างหนึ่งในแนวหน้าการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของสัปดาห์นี้ขึ้นมา ในส่วนของทีมเดลครูสเมเจียนะครับจะเป็นการเน้นในเรื่องของ หัวเสาที่ทรงพลัง ในส่วนผู้เล่นระดับโลกนะครับอย่างเบตตี้เดลคุสเมเจียนะครับซึ่งเป็นรองแชมป์ในปี 2024 เนี่ย เป็นหนึ่งใน 3 ผู้เล่นหัวเสาที่ได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมในสัปดาห์ที่ 1 และเธอก็ไม่รอช้านะครับที่จะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งนี้ โดยเธอได้เลือกดาวเด่นนะครับของ AU อย่างแคทเบลและก็แดนนี่ดรูสนะครับมาเป็นแนวเสริมในเกมรุก ซึ่งแคทเบล เป็นผู้เล่นบีหลังนะครับหรือ opposite hitter เนี่ยที่มีชื่อเสียงด้าน ความสารพัดประโยชน์ในเกมรับพอๆกับเกมรุก เธอลงเล่นครบทั้ง 46 เซตนะครับในฤดูกาลที่แล้ว ติดอันดับ 7 ของลีกด้วยการตบทำคะแนน 152 ครั้ง ขณะเดียวกันนะครับก็ทำสถิติรับลูกตบได้ถึง 122 ครั้ง แล้วก็บล็อกเดียวถึง 22 ครั้ง ขณะที่แดนนี่ดรูสนะครับมีพลังในการโจมตีที่แทบจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันอีกแล้วนะครับสำหรับการกลับมาเล่นในลีกของ AU เป็นฤดูกาลที่ 3 หลังจากจบอันดับ 6 บนกระดานคะแนนเมื่อปีที่แล้วด้วยการตบ 222 ครั้ง ทำให้เธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพียง 8 คนในประวัติศาสตร์ของ AU นะครับที่ทำคะแนนได้ 200 ครั้งหรือมากกว่าใน 1 ฤดูกาล นอกจากนี้เธอยังติดอันดับ 4 ในสถิติทำคะแนนในอาชีพของลีกที่ 389 ครั้ง แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 6 ในคะแนน MVP ตลอดกาล แคชเบลนะครับ แล้วก็แดนนี่ดรูสจึงทำให้เดลาคุสมีทั้งความสมดุลและก็พลังในการโจมตีจากหัวเสาอย่างรุนแรงและน่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ ต่อไปเป็นในส่วนของทีม Kingdom r i c h e l นะครับ จะเป็นทีมที่เน้นความหลากหลายของตัวผู้เล่นระดับโลก ทีมของ เมดิคิงดอนริเชลนะครับในสัปดาห์ที่1เนี่ยมีผู้เล่นหน้าใหม่มากที่สุดนะครับถึง 7 คน แล้วก็มีความหลากหลายของประสบการณ์ระดับนานาชาติมากที่สุด ในทีมของเธอมีนักกีฬาจากทีมชาติบราซิลนะครับอย่างนาตาเลียซิริโอเปเรล่าแล้วก็ลอเรเน่ทิสลา มานามิโคจิมะจากญี่ปุ่น แล้วก็ห้องเครื่องหวานสังหารนะครับอย่างชมพู่เกิดบาท ซึ่งตอนนี้ที่ อเมริกานะครับไม่ได้เรียกพรพรรณแล้วนะครับ แต่ว่าเรียกชมพู่เกิดปราดแทน ส่วนผู้เล่นชาวสหรัฐอเมริกานะครับ เธอได้รับเอาเซเลนาเกรย์ ซึ่งเคย เล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในรายการ Volleyball Nations League นะครับหรือ VNL เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และจารีวินเตอร์ที่เพิ่งคว้าเหรียญทองจากรายการ n o s e c a Final 6 ด้วยการผสมผสานระหว่างผู้เล่นดาวรุ่งของ AU นะครับกับดาวดังระดับโลกที่มีชื่อเสียง ดังนั้นทีมของ Kingdom r i c h e l นะครับได้สร้างทีมที่มีความหลากหลายต่างเชื้อชาติมากที่สุดในสัปดาห์นี้ เป็นทีมที่ อาจจะบอกว่าคาดเดาได้ยากมากที่สุดเลย แล้วก็อันตรายอย่างยิ่งหากพวกเธอทุกคน สามารถค้นพบจังหวะการเล่นที่เข้าขากันได้ก่อนการแข่งขันจะเริ่มนะฮะ การแข่งขัน AU Pro Volleyball Championship ในปี 2025 นี้ มีนักวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลกนะครับถึง 44 คนเข้าร่วมในการแข่งขันที่มีเดิมพันสูง เพื่อตัดสินแชมป์ของรายการนักกีฬาชั้นยอดเหล่านี้ถูกคัดเลือก มาจากลีกอาชีพที่ดีที่สุดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ จะมาประชันฝีมือกันในศูนย์กลางวอลเลย์บอลของประเทศนั่นก็คือโอมาฮาเนบราสกา ในระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคม และก็ที่เมดิสันวิสคอนซินนะครับ ระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ